ชูปาดูดาปาเด เปดาปาเปดา ดาวดาวเดดาว ชูปาดูดาปาเด ชูปาดูดาปาโปโด no no ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาวใจอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ปาราปับฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ เพราะฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you ba-da-ba-bo Baby I love you ba-da-ba-bo Woo! ชุปาดีดาปาเดเปดาปาเปดาดาวดาวเด ชุปาดีดาปาเดปาปาเปดา Baby I love you ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
อ้าย
ตัวเล็กนิดเดียว
นี่เดี๋ยว น่ารักอ่ะ
สมน้ำหน้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
หนูชื่อน้องกีต้าร์ค่ะ
โอ้
น้องกีตา
น้องกีตาร์
ย
ร์กีตาร์อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดขวบค่ะ
โอ
เจ็ดข้วบเองโอ้
เจ็ดขวบเอง
ย น่ารัก
แล้วหัดเล่นอูคูเลเล่มากี่ปีแล้วคะ
หกเดือนค่ะ
โอ้
หกเดือน
หกเดือน
หกเดือนเล่นได้ขนาดนี้
พวกพวกเรายังนั่งเล่นตัวเองอยู่เลยนะหกเดือนเนี่ย
เดี๋ยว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  หกเดือนเล่นได้ขนาดนี้เล่นเพลงอื่นได้ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
เก่งมากเลย
พี่กดคนแรกเลย ที่พี่กดเนี่ยคำเดียวเลยคำว่าดาวที่หนูร้องอ่ะมันไม่ใช่ดาวนะมันเป็นดาวแล้วก็มีแบบ vibration หนูรู้จัก vibration ไหมที่จะเป็นเสียงสั่นๆท้ายเสียงอ่ะแล้วยิ่งหนูบอกว่าหนูอายุแค่เจ็ดขวบแล้วสามารถทำ vibration ได้ขนาดนั้นเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันพิเศษมากๆแล้วก็อูคูเลเล่หนูเล่นใช่ไหมพี่ก็เล่นแล้วเพลงที่หนูร้องก็ของพี่สิงโตใช่ไหมเออพี่สนิทกับพี่สิงโตเลยเดี๋ยวถ้าน้องมาอยู่ทีมพี่นะเดี๋ยวพี่พาไปเจอพี่สิงโตเลยเออ
อื มเดี๋ยวพี่พาไปเจอพี่หมาป่า
เรามาอยู่ด้วยกันเนาะเราจะได้เป็นลุลากีตาร์น่ารักดีคู่กัน
แต่พี่อยากให้กีตาร์มาอยู่กับพี่ เพราะว่าเราจะได้ดูซิว่า เดี๋ยวน้องไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีก เราไปเต้นกันไหม หรือเราไปสนุกกับเพลงแบบอื่นกันไหมเนอะไม่ต้องเครียด
เอา
ไม่ต้องเครียด
เออเอาเป็นว่าหนูรู้สึกยังไงหรือว่าคิดมาจากบ้านแล้วหรือว่าอยากอยู่กับใครเลือกเลยค่ะ
หนูขอเลือก พี่ลุลาค่ะ
น่ารักจริงๆอุ๊ยอันนี้เป็นรุ่นสิงโตนำโชคด้วยนะคะ
โอ้ชอบพี่สิงโต
หนูเป็นแฟนเพลงพี่สิงโตใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวจบวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่สิงโตกันเลยไป ไป ใส่มาใส่มาขอบคุณนะคะกีตาร์
เก่งมากค่ะ
อะไรนะ ก่อนที่หนึ่ง เดี๋ยวไปเจอพี่สิงโตกัน
เก่งมากค่ะ
น้องหัวเราะแบบกุลสตรีมากเลยพี่